เบื่อมากเลย แล้วโดนกันเยอะ เนี่ยวัยพวกแบบวัยอายุเยอะๆโดนง่ายมาก ถ้าติดตามจริงอ่ะต้องรู้ ถ้าติดตามดิฉันจริงอ่ะต้องรู้ พี่ต้องรู้เลยพื้นฐานเลย ช่วงนี้ดิฉันขายอะไร ไม่ได้ขายอะไร และย้ำตลอดเลยว่าสั่งของกับดิฉันน่ะต้องชื่อดิฉันเท่านั้น อันนี้ มิจฉาชีพแค่มิจฉาชีพมันอ้างว่าเป็นบช.ของแอดมินก็เชื่อมันแล้วอย่างเงี้ย เชื่อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ดิฉันขายของเป็นล้านๆเนี่ย ค้าขายของเป็นหมื่นๆชิ้นเนี่ย แสนๆชิ้นเนี่ย ดิฉันจะมักง่ายให้โอนเงินเข้าบัญชีแอดมินได้เหรอ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้ยังไม่ฉลาดที่จะคิดได้อะแค่มิจฉาชีพมันบอกว่าอ๋อเป็นบัญชีแอดมินค่ะเงี้ยเชื่อมันแล้วอย่างเงี้ย เชื่อง่ายขนาดนั้นอย่าซื้อเลย ไม่ต้องซื้อออนไลน์เลย ไม่ต้องซื้อเลย ต่อไปเนี้ย พี่ไม่ต้องซื้อเลย ดิฉันไม่อยากได้เงินพี่เลย พี่ไม่ต้องซื้อ คุณพี่ไม่ต้องซื้อ ไปซื้อที่ตลาดกำเงินแล้วเดินเข้าตลาด อยากกินอะไรไปซื้อ อยากกินปลาเข้าตลาดสด เพราะไม่งั้นพี่โดนหลอกง่าย ไม่งั้นพี่ก็เป็นเหยื่อมันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปห่วงคนอื่น แค่พี่ฉลาดก็พอแล้ว ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นหรอก เอาตัวเองให้รอดก่อน ฉลาดให้รอบให้รู้ก่อน ถ้ารู้ว่ามันเป็นมิจฉาชีพก็รู้ก็คือจัดการตัวเองเลย จัดการตัวเองเลย บล็อกให้หมด โซเชียลทุกช่องทางมันมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่มบล็อก ปุ่มกดรายงาน อันนี้ไม่ทำ และโดนหลอกปุ๊บรู้ด้วยนะว่าเราอยู่ช่องไหน แต่ก่อนซื้อไม่มาถามก่อนว่าขายไหมอะไรไหม แต่พอโดนหลอกปุ๊บหาจนเจอว่าช่องจริงช่องไหนเบอร์โทรเบอร์อะไร ไอ้ตะรับสายทุกวัน โดนหลอกและฉลาดแล้วทีเนี้ยหารู้แล้ว ช่องจริงช่องนี้เดี๋ยวจะไปคอมเมนต์เตือน ฉันรู้แล้วช่องจริงก็ช่องนี้เดี๋ยวคอมเมนต์เตือนว่าฉันโดนหลอกเนี่ยอย่างเงี้ย แต่ก่อนจะซื้อไม่มีความเฉลียวฉลาด เลย ทำไงได้อะ แล้วพี่จะทำยังไงได้ให้ดิฉันยังไงดิฉันรับผิดชอบไม่ไหวหรอก ไม่ใช่ว่าไม่ดำเนินการอะไรดำเนินการหมด แต่พวกนี้มันเป็น call center มันอยู่ต่างประเทศ เนี่ยแล้วก็เนี่ยมันมีคนอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีอันเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ย นะใครเป็นลูกเป็นหลานน่ะ ต้องเอาโทรศัพท์จากพ่อจากแม่ประเภทแบบเนี้ย มึงอะลบแอปออกจาก ลบแอป TikTok ออกจากโทรศัพท์พ่อแม่มึงเลยถ้าใครที่มีพ่อแม่เป็นลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยโง่ซ้ำซ้อนแบบเนี้ยต้องเอาแอปออกเลยอย่าให้เล่นไม่งั้นเดี๋ยวก็โง่อีก เดี๋ยวก็โง่อีกเนี่ยแล้วมาเถียงแล้วมีเวลามามีเวลามาเถียงกับดิฉันที่เป็นตัวจริงนะ แต่ไม่มีเวลาจะเช็คว่าอันไหนมิจฉาชีพไม่มิจฉาชีพเนี่ย เห็นไหมเอาความฉลาดมาใช้ถูกที่ปะล่ะ กับมิจฉาชีพนี่โง่ซ้ำซ้อนแต่กับเราเนี่ยฉลาดเถียงด้วยนะ ฉลาดเถียงเนี่ยดูดิเถียงคำที่ตกฟากที่ไหนอ่ะ มีคุณรีวิวด้วยนะนู่นนี่นั่น มึงไม่เข้าใจกับการที่มันสามารถดูดคลิปไปได้เหรอ มึงไม่เข้าใจเหรอว่าคลิปเนี่ยมันสามารถ ก๊อปปี้เอาไปโพสต์ใหม่ได้ก๊อปปี้เอาไปวางได้ มึงเล่นโซเชียลมึงไม่รู้เลยเหรอ ฮะมึงไม่รู้เลยเหรอว่าคลิปมันสามารถเอาไปโพสต์ได้ เอาไปโพสต์ซ้ำได้โพสต์ใหม่ได้ ไม่ฉลาดเลยเหรออาถามจริงๆ แล้วก็เถียงอ่ะพูดให้ฟังเนี่ยมาเถียงเนี่ยคอมเมนต์เถียงช็อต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  ก็สมควรแล้วแหละโดนบ่อยๆค่ะเดี๋ยวก็ฉลาด โดนบ่อยๆเดี๋ยวก็ฉลาดเองแหละ คนเรามันต้องมีประสบการณ์พี่ก็ต้องมีประสบการณ์ ไอ้มิจฉาชีพมันหลอกเงินบ่อยๆเข้าเดี๋ยวก็ฉลาดเองอ่ะเดี๋ยวก็รู้เอง แต่ต้องโดนบ่อยๆรุ่นเนี้ย บอกสอนไม่ได้หรอกไม่ฟังใครหรอก <laughs> ยังมาเถียงเราอีกนะว่ามันมีภาพคุณนะแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยทุกคนเชื่อไหมเวลาโทรมาฟ้องอ่ะเป็นอย่างเงี้ยหมดเลย เนี่ยมนุษย์ป้าเนี่ยแต่มันมีรูปคุณนะ มึงจะเอาสักกี่ช่องล่ะ มันแค่ก๊อปรูปแล้วมันก็ไปสร้างช่องใหม่ ยิงแอดมันก็ได้แล้ว เหนื่อย เหนื่อยที่จะพูด พอเถอะปล่อยให้เป็นเหยื่อของปลาและเต่าไป บัวมีหลายเหล่าเลย บัวมีหลายเหล่า มาเถียงเราอีกนะเถียงเราชอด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  สุดแล้วแต่คุณพี่เถอะนะคะกดติดตามช่องนี้ไว้ไป กดติดตามช่องนี้ไว้ไปเลย กดติดตามไว้ เหนื่อย ไม่มั่นใจพี่อย่าซื้อนะคะอันนี้พูดแบบด้วยความกรุณาห่วงใยนะ ถ้าพี่ไม่มั่นใจนะพี่อย่าซื้อของออนไลน์ ไม่ต้องซื้อค่ะไปซื้อที่ตลาดเอา อยากกินอะไรไม่มั่นใจไม่ว่าจะเป็นของดาราคนไหนไม่ว่าจะรักเขาชื่นชอบเขาแค่ไหนอย่าซื้อ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่โดนมิจจี้นะ มิจจี้ ลูกสาวสั่งทุกอย่าง ลูกสาวสั่งทุกอย่างตรงปกนะจ๊ะทุเรียนลูกสาวบอกอร่อยมากขอบคุณค่ะทุเรียนหมดแล้วนะคะเหลือทอดกับเหลือแค่ทุเรียนทอดกับทุเรียนกวน เหลือแค่ทอดกับกวนค่ะ ทุเรียนกวนน่าทานมากตอนนี้ขายดีมากค่ะทุเรียนกวนขายดีมากมาก มาก ดิฉันทำอะไรก็ขายดีหมดแหละเพราะว่าของที่เราเอามามันคัดหมดแล้ว มันคัดหมดแล้ว นั่นแหละ นะคะ ติดตามช่องเลยค่ะเดี๋ยวอีกสักพักดิฉันจะลงแล้วนะอีกสัก20 นาที เดี๋ยวจะลงแล้ว <laughs> เหนื่อยนะ เหนื่อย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  โอ้ยขอบคุณค่ะบ้านนี้หมีน่ารักโอ้พี่คนนี้จำได้นะเป็น FC เก่าเนี่ยส่งของขวัญให้เยอะมากขอบพระคุณมากค่ะ ตอนเช้าเริ่มต้นวันใหม่ คุณแพรรี่ตื่นเวลาไหนจัดเวลาพักผ่อนยังไง ค่อนข้างไม่เป็นระบบอันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างให้ใครไม่ได้ เป็นแบบอย่างให้ใครไม่ได้เรื่องการนอนและการตื่นเพราะว่านอนไม่ค่อยเป็นเวลาแต่เดี๋ยวนี้พยายามจะปรับก็คือถ้าง่วงก็คือจะไม่ฝืน ก็คือจะไม่ฝืนค่ะถ้าง่วงจะไม่ฝืนเลยถ้าง่วงก็คือแบบนอน เพราะว่าไม่งั้นอ่ะปกติมันเวลาแบบไถฟีดไถโซเชียลโดยเฉพาะ TikTok อ่ะดูเพลินแล้วก็ไม่ค่อยจะนอนบางทีก็เลยไปแบบเคยมีนะคะตี 3ตี 4อ่ะ ซึ่งรู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ดีนะคะ การที่เรานอนแบบดึกมากๆอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราแบบ ไม่ fresh ไม่เฟรชชี่ไม่สดชื่นตลอดวันทำงานแต่ก่อนเนี่ยยิ่งหนักเพราะว่าขับรถเองอะไรเองตอนนี้ดีเยอะขึ้นเยอะมากเพราะว่ามีไอ้ตามาช่วย ตาช่วยขับรถให้อะไรให้มันก็สบายเราก็ได้พักผ่อนตอนที่เรานั่งรถ มันก็ทำให้แบบดีขึ้นเยอะมากอ่ะ หมายถึงว่าประสิทธิภาพในการทำงานนะคะเพราะว่าตอนนั้นเราแบบ ใครไม่เป็นเราไม่เข้าใจนะมันเหนื่อยนะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำต้องแต่งหน้าเป็นชั่วโมง ไปงานขับรถเองอะไรเอง <coughs> บางทีมันเหนื่อย บางทีมันเหนื่อย กว่าจะไปถึงแบบ หน้างานมันก็ ไม่แบบไม่สดชื่นแล้วอะมันเหนื่อย มันก็ไม่สดชื่นแล้วมันเหนื่อย แต่ตอนนี้ดีก็คือแบบมีคนมาขับรถให้อะไรให้ ตามาขับรถให้ ก็สบายเดินทางก็คือบางทีก็ รับงานเช้าได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเรานอนในรถได้ แต่ก่อนคือไม่รับงานเช้าเลยพยายามไม่รับงานเช้าเลยเพราะว่าไม่ไหว ไม่ไหว ทำคนเดียวไม่ไหวทำคนเดียวไม่ไหวเหนื่อย มันต้องมีคนช่วยนะ ไลฟ์นานหรือยังสักพักแล้วค่ะสักพักแล้ว สักพักแล้ว พยายามจะพูดเบาๆเพราะว่ามันดึกแล้ว เกรงใจห้องข้างๆต้องมีมารยาทนะคะเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง เราไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง เราแบบ ต้องค่อยๆเบาๆ ค่อยๆเบาๆ นะคะ ขอบคุณนะคะติดตามครีเอเตอร์นะติดตามไว้เลยนะคะช่องนี้เอ๊ะครบ40,000 follow หรือยังไม่รู้ ทุกคนดูยอดผู้ติดตามให้หน่อยสิว่าครบ 40,000 หรือยัง <coughs> วันนั้นดูมันเหมือน 39,000 แล้วอะ ไม่มั่นใจ ครบ 40,000 หรือยัง เหรอทุกคนช่วยกันกดติดตามให้หน่อยค่ะ มันจะได้ครบ 40,000 อีกแค่700คนเอง อีกแค่700คนเองค่ะ แค่700คนเอง <coughs> อีกแค่700คนกดติดตามเลย อีกแค่700คน กดติดตามเลยค่ะกดติดตามเลย เดี๋ยวเอาไอ้แบงค์ลงไปเฝ้าแม่มันก่อน เดี๋ยวเอาไอ้แบงค์ลงไปเฝ้าแม่มันก่อนแม่มันอยู่ในหลุม ให้มันไปอยู่ในสุสานกับแม่มันนี่ อยู่สุสานกับแม่มึงเลยไป เฝ้าศพแม่มึง ไป จบ <laughs> จบ <laughs> ช่องนี้มีหลุมนะคะเข้าหลุม เข้าหลุมเข้าบ่อ อยู่ในหลุม ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ ดิฉันไม่ได้นอนดึกนะดิฉันก็มีเพื่อนอยู่ หลายคนก็นอนดึกเหมือนกันไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ถึงนอนดึก ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ทำไมถึงนอนดึกกัน บอกมะขามหวาน มะขามหวานแต่เปรี้ยวปี๊ด <laughs> พี่กุ้งบอกดูคนสวยอยู่เป็นเพื่อนค่ะ เดี๋ยวแป๊บก็นอนแล้วค่ะตาหวาน เปรี้ยวปี๊ดเลย เพิ่งเก็บร้านเสร็จค่ะขายของดึกเหรอคะขายของดึก วันนี้ไปดูหนังเรื่อง Jurassic Park มา ก็โอเคนะคะ ไปดูนะทุกคนหนังก็ สนุกดี ขอบคุณคุณข้าวโอ๊ตค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ เป็นคนระบบขับถ่ายที่ไม่ค่อยดี คุณจัปเปอร์เป็นคนระบบขับถ่ายไม่ค่อยดี ก็ต้องกินอะไรที่มันเพิ่มใยอาหารน่ะ เข้าไป เพื่อให้ ท้องไม่ผูก และโดยเฉพาะ เราแบบเดินทางเยอะๆอย่างเงี้ยนั่งนานๆเดินทางเยอะเป็นนะคะ นั่งรถนานๆเนี่ย เดินทางเยอะๆท้องผูก ถามว่ามันก็ไม่ได้มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะมันไม่มีอะไรใหม่อ่ะ มัน ถามว่าว้าวมันก็ไม่ว้าวเท่าไหร่มันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ มันไม่ได้ดูแปลกใหม่อะไร ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ออกมา 4-5 ตัวเอง <laughs> มันไม่ว้าวเท่าไหร่ มะขามหวานเท่ากับเปรี้ยว แต่อันนี้ดี อันนี้ดีตรงที่เป็นแบบไร้เมล็ดค่ะ ไม่มีเมล็ด ไร้เมล็ด กินง่ายไม่ต้องมานั่งบ้วนเม็ดทิ้ง โดราเลสคืออะไรอ่ะ อ๋ออีตัวเล็กกันเหรอ อีตัวเล็กกันเหรอ นั่นแหละ ไดโนเสาร์ตัวเล็ก <laughs> ไดโนเสาร์ตัวเล็ก มันเป็นหนังแบบ คล้ายๆไดโนเสาร์ผสมกับเอเลี่ยนน่ะ มันมีไดโนเสาร์กลายพันธุ์ที่มันเป็นเอเลี่ยน <laughs> มันมีไดโนเสาร์กลายพันธุ์ ช่วงท้ายสนุก อันนี้ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แค่รู้สึกว่าเหมือนหนังลงทุนน้อยไป แต่ก็ดูได้นะคะดูได้ โดยเฉพาะดิฉันชอบดูหนังแนวประมาณนี้ชอบดูเรื่องไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย ก็พอดูได้ อ๋อถ่ายที่ไทยเลยอ๋อถึงว่าสิ ไปถ่ายแถวไร่อ้อยแถวไหนอะ <laughs> ไปถ่ายไร่อ้อยแถวไหนอะ